เขียวหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมขึ้นสู่เวที อุ้ยหอมหอม สวัสดีครับพี่ออนครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
เตรียมเมนูอะไรฮะอันนี้
อ่า เขียวหวานไก่ ยอดมะพร้าวค่ะ
เขียวหวานไก่ยอดมะพร้าว
ค่ะ วันก่อนเราแกงมะเขือไปแล้ว แกงฟัก แกงแฟงไปแล้ว วันนี้เราจะมายอดมะพร้าวค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปที่เตากันเลยค่ะ
อ่า เริ่มต้นที่เตรียมเครื่องแกง
ค่ะ อันนี้พริกแกงเขียวหวาน
เรามีขายไหมครับพริกแกงเขียวหวานก็มีไหม
เขียวหวานทางเราไม่มีค่ะ
ไม่ อ๋อเพราะว่าเพราะว่ามันทั่วๆไปเนาะ
ค่ะ
ที่บอกนี่เพราะว่า นอกจากไม่มีพริกแกงเขียวหวานแต่พริกแกงใต้มีหมด
จ้ะ
ใช่ไหมฮะเราขายเป็นห่อห่อห่อละเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะห่อละครึ่งครึ่งกิโลค่ะ
ห่อละครึ่งกิโลมีอะไรบ้างนะหนึ่ง
ห่อละหนึ่งร้อยมีแกงส้ม แล้วก็มีแกงกะทิ มีแกงคั่ว
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นแกงใต้นะแกงส้มแกงแกงส้มใต้
จ้า
เริ่มต้นจาก
อันนี้เราก็ทำเหมือนกับแกงทั่วไปเลยค่ะ
แต่เปลี่ยนพริกแกง
สองขีด ค่ะ แต่ว่าเทคนิคของเราจะใส่พริกแกงใต้ไปนิดนึง
ตอนนี้ ต่าง จ้ะ
เป็นพริกแกงกะทินะคะ
อ่าใช่เพราะร้านเราเป็นร้านแกงใต้
แล้วก็แอบหย่อนกะปิอีกนิดนึงค่ะ อ่ะน้องอ่ะ
กะทิมาครับกะทิมาครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้ว ไอหมูพะโล้ออกมายัง
อ่า
อันนี้เขียวหวานเราก็จะเคี่ยวไก่
เคี่ยวไก่ก่อนใส่ไก่ใส่เลือด
แล้วก็เลือดค่ะ
สีจะเข้มข้นกว่าเขียวหวานไทยๆเนาะ
จ้า
เพราะเรามีพริกแกงใต้ลง
ผสมไปนิดนึง จะทำเหมือนแกงลูกกล้วยเลยค่ะอาจารย์
ฮะ
ต้องเคี่ยวไก่กับเลือดไปก่อน
แต่พริกแกงคนละตัว
ค่ะพริกแกงคนละตัว
เช่นถ้ายังไม่ได้ดูอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนั้นแกงอะไรนะแกง
แกงไก่ลูกกล้วย
แกงไก่ลูกกล้วยอะไรคือลูกกล้วยไม่บอกต้องตามไปดูครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วเราจะเคี่ยวไปกับไก่
อืม
เคี่ยวไก่ได้สักพักนึงแล้วก็เติมยอดมะพร้าวค่ะ อืมวันนี้เขียวหวานเต็มหม้อ
อ่า
ร้อนจังเลย
อันอันนี้ก็เหลือรอให้มันเปื่อยเนาะ
ค่ะรอเปื่อยนิดนึงแล้วเราก็เติมเดี๋ยวเราก็มาปรุงปรุงเครื่องปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราใส่หัวกะทิ
ค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้วเขียวหวานครับ อ่าเขียวหวานครับ
จ้าอันนี้เลย
ขาดไม่ได้เขียวหวานต้องหวานหน่อยเนาะ
ค่ะต้องออกหวานนิดนึง
ก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไป ก็ปรุงเพิ่มครับ
รถมาเรื่อย
หัวใช่ไหม
ห่างค่ะอาจารย์
หางหางก่อนหางเพิ่ม
พอดีน้ำมันงวด
เพิ่มปริมาณไง ก็เราเคี่ยวนาน
มัวแต่ทำหลายอย่าง
ได้
<laughs> ขายด้วยแกงด้วยทำด้วย
ก็ดีฮะพอดีเคี่ยวฮะ เคี่ยวพอดีเลย
ทีนี้เราก็จะใส่หัวกะทิเลยค่ะ
อ่าจบที่หัวกะทิมา อืมน่ากินน่ากิน ปรุงเพิ่มให้เข้มข้นหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ขาดไม่ได้ โหระพาครับจบที่โหระพา
นี้รอเดือดอีกนิดนึงค่ะ เราจะไม่ให้กะทิมันแตกมัน
อ่าลงแล้วเป็นอันเสร็จพิธี เขียวหวานไก่ สไตล์ แกงใต้ คนนคร
ไม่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 
ตัดฟองออกนี้
เสร็จแล้วค่ะ
จะหวานโดยที่ว่าเป็นยอดมะพร้าวอยู่แล้วนะแกงยอดมะพร้าวเสร็จแล้ว
ค่ะ
เขียวหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมขึ้นสู่เวที อุ้ยหอมหอม แต่สีเข้มหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีพริกแกงใต้ผสม เรียบร้อยนะพี่ออนนะขอบคุณครั
เรียบร้อยค่ะ
บ
ยินดีครับ
ใส่กะปิ
ท็อปปิ้งก็จะเป็นสีแดงหน่อย มันจะได้ดูน่ากิน
อืม
<laughs>
เรียบร้อยแกงเขียวหวานผมก็นึกว่าเหมือนเขียวหวานทั่วๆไปแต่อันนี้
อ่า
ใส่พริกแกงใต้ด้วย
ใช่ครับก็ใช้พริกแกงเขียวหวานพริกแกงเขียวหวานปกติ
ปกติ
ของของภาคกลางของ
ภาคกลางนี่แหละ
นี่แหละครับแล้วก็ผสมมัสมั่นนิดนึงแล้วพริกแกงใต้นิดนึง
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ถ้านึกรสชาติไม่ออกต้องมาชิมที่นี่
ใช่ครับอ่า
แต่แต่ว่า คลิปก่อนๆขายพริกแกงแต่พริกแกงเขียวหวานอย่างนี้ไม่มีนะต้องไปผสมเอาเองใช่ไหม
ใช่ต้องผสมเอง
อ๋อก็พริกแกงเขียวหวานซื้อที่ไหนก็ได้แต่อยากจะให้เหมือนเราก็ซื้อพริกอะไรเราไป
ครับ ก็ใส่ใส่พริกแกงใต้พริกแกงกะทิใต้
อ่า
ลงไปนิดนึง
ลงไปนิดนึงกะปิ
ครับผม กาพริกแกงเขียวหวานซื้อได้ทุกตลาด
ใช่
อ่าแล้วก็ใส่ใส่ใส่กะปินิดนึงแล้วก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปนิดนึงพริกพริกแกงกะทินะพริกแกงกะทิใต้
อ่า ครับ อยากซื้อก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมได้กับซื้อได้ที่ทางร้านเลยครับผม
ซื้อได้ หรือมาที่ร้านมาซื้อไปก็ได้หรือสั่งสั่งก็มีไปส่ง
ครับผม อ่าสั่งก็จะมีช่องไลน์แมนเดี๋ยวจะขึ้นให้ครับ
ให้ ครับ ครับ
อ่า
ก็ ย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อนๆคงดูหลายคลิปแล้วล่ะอยู่สายสามเนาะ
อยู่สายสามอ่าพุทธมณฑลสายสามปากทางออกเพชรเกษม
ร้านเรา ฮะ
เลยฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เลยปากทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
นี่เนี่ยเนี่ยทางเนี้ย
มา
มาจากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ทางนี้
ใช่ครับผมมาถึงปุ๊บเจอปั๊มปตท เลยปั๊มปตทมาประมาณสามร้อยเมตร
อืมสังเกตป้ายสังเกตป้ายนี่นี่ซูมให้ดู
จะจะ สังเกตป้ายแล้วก็จะเจอร้านเลย
เจอร้านเลย
จอดริมฟุตบาทได้ครับ
ได้ครับเพราะว่าตรงนี้การจราจรไม่ได้หนาแน่นอะไรเนาะ
ครับผม
จะได้ทูยังได้เลยเนี่ยโทรมาเบอร์ที่เห็นเนี่ย
<laughs> ได้ครับ
แล้วก็ได้ทูมาตรงนี้โทรมาก่อนสั่งตักใส่ถุงไว้
โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยครับผมแล้วก็
ฮะใส่ถุงไว้ มาจอดปุ๊บบอกสีรถทะเบียนรถเดินไปส่งที่หน้าต่างได้
อ่า ได้เลยครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ภารกิจ ก็จะยุ่งเหยิงเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าให้มาให้มาชิมกันก่อนนะครับมาชิมกันก่อนรสชาติ
ครับผม
อร่อยถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวเพื่อนๆบอก
ได้ได้ได้ชิมแล้วคนที่มาชิมทางร้านสามารถซื้อกลับกันแทบทุกคน
เมื่อเช้าผมเห็นผมเห็นพอนั่งที่ในร้านปุ๊บพอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเอานี่ใส่ถุงไปด้วย เออแปลว่าต้องติดใจขนาดอิ่มแล้วยังยังใส่ซื้อใส่ถุงอีกอ่ะ
<laughs> ครับผม เออ ครับผมแทบทุกเจ้า
ใช่ครับ นี่ฮะ
<laughs> ต้องฝากร้านมาดูมาลองชิมกันดูครับผม
ใช่ ครูตั๊กกับพี่โดโดอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าไม่เจอครูตั๊กกับพี่โดโดเนี่ยชิมอะไรอร่อย งานการไม่ทำแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณพี่เต้งมากคร
ครับขอบคุณคัรับฝากกดไลค์กดแชร์กด
บครับ
Subscribe ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
สุดยอดเลยครับแล้วติดตามติดตามเราต่อๆไปเนาะเราจะมีผมจะทำ
ครับสวัสดีครับผม
playlist ของข้าวแกงปักษ์ใต้คนนคร
ครับ
เพื่อว่าเพื่อนๆที่อาจอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพเนาะ
ครับ
เรานอกจากจะขายดีแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ปิด
ครับผม
ไม่ปิดไม่หวงสูตรพูดง่ายๆใช่ครับ
มาเรียนรู้ได้เลยครับผม
ซื้อพริกแกงไปก็ถามได้โทรมาถามอะไรต่าง
<laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็มาช่วยแม่ครัวทำก็ได้ครับ
ใช่ <laughs> ได้
จะได้จะได้เข้าใจเห็นวิธีการ
อ่านี่ครับ
<laughs> ครับผม
ก็มาอุดหนุนกันนะฮะ เอฟ ซี
ครับ
นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ